ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามชมรายการของเราและแน่นอนครับ วันนี้เราจะต้องพูดถึงครัวคุณต๋อย
ยกทัพ
ยกทัพเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์เราเหลืออีกแค่สองวันเท่านั้นนะสองวันเท่านั้นคือเสาร์อาทิตย์ เราเจอกันที่
เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตลานกิจกรรมชั้น G นะครับเหลืออีกสองวันนะครับคือวันนี้และวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับวันที่สองเมษายนครับ
และบอกข่าวดีสำหรับแฟนๆครัวคุณ
อย่างอย่างนั้นเขาเรียกเหลือสามวัน
อ๋อเหลือสามวันเหรอครับผมจากวันนี้
ต๋อยนะครับ
นี่นี่ดูนะฟังนะฟังนะเหลือเหลืออีกเพียงสองวันเท่านั้นครับคือวัน
แล้วเหลือสามวัน ครับผม
วันนี้
นี้
วันนี้
พรุ่งนี้
วันเสาร์และวันอาทิตย์
แล้ววันอาทิตย์ ก็นี่ไงวันนี้แล้ววันเสาร์วันที่หนึ่งแล้ววันอาทิตย์วันที่สอง
อ๋อ
กันร่อนไหม
กันรอด
และที่สำคัญอยากจะบอกข่าวดีพ่อแม่พี่น้องเชียงใหม่
เออ
หรือชาวจังหวัดใกล้เคียง
อ๋อยังไงครับยังไงครับ
เออ
ศุกร์เสาร์ที่นี้ไปนะครับเพราะ
ใช่
โอ้ดูแววตาดูแววตา
ว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาไม่เอาของกลับ
แปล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 
โอ้ย
มันหนักรถ
แปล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 
จัดเต็มจัดเต็มคาราเบลบอกเลยว่าไปจับจ่ายใช้สอยกันแบบเต็มที่
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับอีกปีหนึ่งนะฮะอีกปีหนึ่งที่จะเจอกันนะเพราะฉะนั้นปีนี้เรามากันที่เชียงใหม่เหลือเวลาแค่วันนี้และอีกสองวันฮะคือรวมกันแล้วเป็นสามวันนะฮะวันนี้ด้วย
อีกปีหนึ่ง ครับผม
บางคนอาจจะนับพลาดไปบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับ
มันตกเลขอามตกเลข
เรา ตกเลขนะฮะเราเจอกันที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ
ก็ เจอกันสองวันไงก็มีวันนี้แล้วพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนก็สองวันก็ถูกแล้วล่ะ
เขารู้กันแล้วทั่วประเทศอายแล้ว
อะไรนะครับท่านผู้ชม
ครับผมยังไงนะฮะ
อ๋อเหมาะสมที่จะทำงานคนเดียวอ๋อขอบคุณมากครับครับผม
อ่า หนูบอกเลยนะคุณผู้ชมข้อดีของการเป็นคนโง่ที่ยืนอยู่ข้างคุณไตรภพพิพัฒน์
ครับ
ครับ
พี่ทางโน้นก็โง่นะ
ฮะ
ทางนี้ก็โง่
ฮะ
ถามหน่อยถ้าอามีคนฉลาดมาสองอยู่ตรงข้างสองคนเนี่ยอาเจริญกว่านี้นะ แล้วถ้าอาเจริญกว่านี้อาทำรายการเรตติ้งดีๆได้เงินเยอะอาใช้อาคิดดิอาใช้หมดเหรอ
อ๋อ
มีหนูสองคนคอยตักตวงเงินของอามายืมเงินมาแล้วก็ไม่คืนเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนครับมา
อ๋อไม่คืนได้ด้วยเหรอ
เออ ไม่คือ ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้แหละครับที่เรียกกันว่ากรรม <laughs> ทั้งหมดนี้แหละเรียกกันว่ากรรม
ครับผม
มันเป็นกรรมจริงๆครับมันเป็นกรรมแต่ว่าอันนี้ไม่กรรมแน่นอนฮะครัวคุณต๋อยยกทัพของเราเซ็นทรัลเชียงใหม่อาร์พอร์ตลานกิจกรรมชั้นจีวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ
ครับ
ครับ
สามวันนี้เท่านั้นแล้วก็
ครับ
เจ้า
อีกเป็นหนึ่งปีนะฮะเราถึงจะเจอกันถึงจะเจอกันวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาบอกกันตรงนี้เป็นเรื่องราวของประโยชน์ของผักแพว
ครับ ครับ ครับ
บางคนก็เรียกผักแพวนะฮะ
อ่า ผักแพรวแล้วแต่ที่
แล้วแต่แต่จริงๆอ่ะเดิมทีเดียวเขาเรียกกันว่าผักแพว
ผักแพรวผักแพรว
สระแอพอพานวอแหวนผักแพว
พอพาน ครับผมผักแพรวเนี่ยนะครับมีอยู่ด้วยกันสองชนิดก็คือเป็นผักแพรวแดงแล้วก็ผักแพรวขาว <laughs> ปิดหน้าด้วย
เฮ้ยแต่ก่อนทำอะไรอ่ะ
ผักแพรวแดงกับผักแพรวขาวเนี่ยเขา
เดี๋ยวเวลาพี่อินเสิร์ตหน้าหนูมาจะได้เห็นผักแพรวไง
โอเคคือสองชนิดนี้มันจะแตกกันเพียงแค่ครับ
เดี๋ยวก่อนผมขออนุญาตไล่ผีก่อนครับ ขออนุญาตไล่ผีก่อนครับ
สองชนิดนี้นะครับผักแพวแดงกับแพวขาวเนี่ยแตกต่างกันเพียงแค่สีของต้นแต่มีสรรพคุณเนี่ยเป็นยาสมุนไพรเหมือนกันทุกส่วนของต้นนะครับผักแพวเนี่ยจะมีกลิ่นหอมฉุนเฉพาะตัวมีรสเผ็ดร้อนเล็กน้อยนิยมนำยอดอ่อนและใบอ่อนนะครับมาบริโภคเป็นผักสดหรือใช้แกล้มกับอาหารที่แบบมีรสจัดนะครับใช้เป็นเครื่องเคียงของอาหารเหนือ
อ่า
อาหารอีสานเช่นลาบแล้วก็นิยมนำมาใส่แกงประเภทปลานะครับเป็นแบบแกงรสจัดเพื่อดับกลิ่นคาวปลาเป็นผักที่ชาวเวียดนามเนี่ยบริโภคกันมากเลยนะครับนิยมใส่ในเฝอในสลัดในปอเปี๊ยะสดแหนมเนืองครับ
ใช่ ครับ
อืมถึงว่ามาตั้งอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย
ผักแพรว ครับผมผักแพรวเนี่ยเป็นพืชที่อุดมไปด้วยเส้นใยอาหารมีวิตามิน เอ นะครับมีวิตามิน ซี แคลเซียมธาตุเหล็กอีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดเลยครับที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายและช่วยในการชะลอวัยนะครับโดยผักแพรวในปริมาณหนึ่งขีดเขาจะมีแคลเซียมอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดมิลลิกรัม
โอ้
ช่วยลดการสูญเสียมวลกระดูกนะครับลดความเสี่ยงต่อสภาวะกระดูกพรุน
อุ้ย
มีฟอสฟอรัสอยู่สี่สิบห้ามิลลิกรัมนะครับช่วยลดอาการแบบเหนื่อยง่ายเขายังมีธาตุเหล็กซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดอยู่ ห้าจุดหก มิลลิกรัมและมีเบต้าแคโรทีนอีก สามพันเจ็ดร้อยสิบแปด ไมโครกรัมช่วยต้านอนุมูลอิสระสรรพคุณทางยาสมุนไพรนะครับมีรสเผ็ดร้อนจึงมีสรรพคุณในการขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อช่วยให้เลือดลมเนี่ยเดินได้ดีขึ้นลดอาการอักเสบโดยการนำใบมารับประทาน
อ๋อ
อ๋อ
ทานแบบเป็นผักสดใช้ประกอบอาหารหรือใช้ใบตากแห้งแล้วชงดื่มแบบชาก็ได้
นี่ นี่นี่หนูระหว่างที่พี่อ๊อพูดหนูเอาใบแห้งๆนะคุณผู้ชมใส่ไปอย่างนี้นี่
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้
อืมอืม
นะ
ก็จะแก้อาการพวกปวดบวมแดงจากแมลงสัตว์กัดต่อยโดยการนำใบนะครับแล้วก็ลำต้นเนี่ยมาบดแล้วก็ประคบไปที่ตรงแมลงสัตว์กัดต่อยได้เลย
อ๋อ
นะครับ หรือนำมาเคี้ยวครับช่วยลดแล้วก็ดับกลิ่นปากกลิ่นบุหรี่การเคี้ยวผักแพรวเนี่ยยังช่วยลดอาการอักเสบของแผลในปากลดแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของเหงือกอักเสบอีกด้วยครับ
อืม
อ๋อ
อืม
แต่ไม่ควรรับประทานผักแพรวมากเกินไปเพราะอาจทำให้เกิดอาการแสบร้อนภายในช่องปากคอรวมถึงกระเพาะอาหาร
ไม่มากไม่มากไม่มากแค่สองคำไม่มาก
สองคำกับผีแล้วเมื่อกี้เป็นต้น
โอเค และอาจทำให้เสี่ยงต่อการเกิดการระคายเคืองและแผลในกระเพาะอาหารการใช้เพื่อเป็นสมุนไพรทางยาควรใช้ในปริมาณที่พอดีครับ
ครับการกินเป็นต้นๆไม่ดีแน่นอน กินเยอะ
อ่ะอ่ะอ่ะทานชาดีกว่า
โอ้โหกินเป็นต้นแล้วกินชาผักแพรวต่ออีกไม่เอาเลี้ยวไม่เอาเลี้ยวไม่เอาเลี้ยว
อ่า อ่า ผักแพรว
ท่านผู้ชมครับครัวคุณต๋อยยกทัพอยู่ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตลานกิจกรรมชั้น
ครับ ครับ
จี เราอยู่กันวันนี้พรุ่งนี้และมะรืนนี้และย้ำอีกครั้งอีกหนึ่งปีเต็มๆนะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
กว่าจะเจอกันเพราะฉะนั้นขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่และชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นยะลานราธิวาส
เออใกล้ใกล้
โอ้อันนี้ใกล้เคียงเห
สงขลา
ใกล้ใกล้เคียงจะเป็นลำพูนลำปางเชียงรายอะไรอย่างนี้
รอคะเนี่ย
เป็นผลข้างเคียงของการกินผักแพวเยอะ
ครับ
มากันนะครับมากันนะครับอย่าพลาดนะครับสามวันนี้เท่านั้นเองวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้
มากันครับ ครับ ครับ
เราหวังเป็นอย่างยิ่งเราจะเอาความอร่อยมอบให้กับท่านได้อย่างจุใจ
ครับ
เฮ้ย ปีหนึ่งนะฮะกว่าจะเจอกันนะครับ
ใช่แต่ว่าครั้งครั้งนานๆครั้งเราจะทำน้ำชาผักแพวครับ
อู้หู ไม่เอาแล้วพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไป
อ่า พี่อ๋อล็อก
ไรฮะ
ล็อกล็อกล็อกผักแพว
เวอร์ไปเอา แม่แม่เฮ้ยจะบ้า
อ่ะนี่
จะจับกรอบผักแพรว
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ผักแพว
ต้องกินอ่าไม่งั้นเราจบรายการไม่ได้
ผักแพว เร็ว
มันร้อนนะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
โอ้ชื่นใจแล้วนะ
โอเค
นี่
เอ้ย
อ่ะ กินกินเบียร์กัน
พักเขาโอ้ย พักสักครู่เดียวครับ แกงกะหรี่ทุเรียนปลากระพงครับ
อันนี้ของจริงครับคุณผู้ชม
นี่คือรสชาติใหม่ของแกงกะหรี่อร่อยมากอร่อยจริงๆท่านผู้ชมอร่อยจริงๆฮะ
จริง จริง อร่อยจริงรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย